ครับ <coughs> ก็ ชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็สวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกนะครับอันน้อยนิดของผมนะครับ ก็ จะสิ้นปีแล้วชุดนี้ผมจะสรุปเลขสองตัว นะครับสองตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับ สองตัวบนจากสถิติทั้งหมดนะครับ <coughs> เริ่มกันเลยนะครับวันที่สามสิบ ธันวาคมนะครับ หกสิบสี่ ตัวนี้จะเป็นชุดสรุปสองตัวบนนะครับ อันนี้ก็ ดูดีๆนะครับชุดสรุปผมนะครับ ผมจะเขียนไว้เป็นชุดสรุปนะครับ สรุปสองตัวนะครับ สองตัวบน ครับสองตัวบนนะครับ ชุดสรุปสองตัวบนไว้ ทำไว้ก่อนนะครับรีบลงไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเวลามันถึงไข้วันก็แล้วเดี๋ยวจะ ฉุกละหุกนะครับ เลขสองตัวบนนะครับสองตัวบน สองตัวบนเนี่ย คือจากในคลิปเก่าที่ผมได้ลงไว้นะครับก็คือ สูตรที่หนึ่งก็คือได้แปดเก้าศูนย์นะครับสูตรที่สองก็คือได้สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับวิธีการทำก็ย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ วิธีการทำย้อนกลับไปดูในคลิปได้นะครับ แต่ทีนี้ <coughs> ผมจะเอาจากสูตรที่ เขาดับเมื่องวดที่แล้วนะครับนี่ คือสูตรนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ คืองวดที่แล้วเนี่ยเขาดับนะครับมาได้หกเจ็ดแปดเก้า นะฮะเลขมันออกสองสามห้าซึ่งซึ่งดับนะครับเขาไม่อยู่ นะครับแต่จากสถิติของเขาก็เดินมา ดับมั่งหลุดมั่งนะครับแต่ว่าสถิติก็ดับน้อยนะครับอันนี้เมื่อมันเอาไม่อยู่นะครับจากสถิติย้อนนะครับผมจะให้ดูสถิติย้อนขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับนี่ คือถ้าเขาดับปั๊บอีกงวดหนึ่งอ่ะเขาจะมานะครับ พอดับปุ๊บอีกงวดหนึ่งเขาจะมา ฉะนั้น ผมถึง ฟันไปที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับหกเจ็ดแปดเก้าในทีนี้เราต้องมาดูว่าเลขดับของผมก็คือเลขหกกับเลขหนึ่งนะครับสำหรับงวดนี้ที่ผมได้ดับ ดับได้ได้ทำเอาไว้นะครับก็คือเลขหกกับเลขหนึ่ง ฉะนั้น ผมจะใช้เลขหกกับเลขหนึ่งเป็นตัวตัวดับนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ งวดที่แล้วดับสี่กับเก้านะครับตัดเก้าออกนะครับ สาม หก สองนะครับสามมานะครับ วันนี้ดับหนึ่งกับหกนะครับ ตัดหกนะครับก็จะเหลือศูนย์ สาม เก้า อันนั้นเลขเด่นงวดนี้ศูนย์ สาม เก้านะครับแล้วเราเอาฝั่งนี้เข้ามาจับ นะครับ เห็นไหมครับ โอกาสที่จะเป็นสามเก้าได้ไหมครับได้นะครับแต่โอกาสที่จะเป็นสามแปดเยอะนะครับเยอะกว่า นะครับเยอะกว่า ฉะนั้นเดี๋ยว เรามาจับกันดูนะครับ ผมจะใช้ชุดนี้เป็นตัว ตัดนะครับเห็นไหมครับ ชุดนี้นะครับ งวดที่แล้วได้สาม สี่ ห้า หกนะครับเข้าสองตัว งวดนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามดังนั้นผมจะตัดหนึ่งออกนะครับ เล่นตามสูตรนะครับตัดหนึ่งออกนะครับก็จะเหลือศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สามเนี่ยเราไปจับกับอะไรครับ เจ็ด แปด เก้าอ่า ศูนย์ สอง สามเราก็ไปจับกับเจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ สอง สามไปจับกับเจ็ด แปด เก้า นะครับก็จะได้จับคู่กันได้เลยนะครับศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้าเนี่ย เด่นนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเขียนเด่นมันจะเลอะนะครับ ผมจะเขียนชุดที่สรุปไว้เลยดีกว่านะครับศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สามตัวเด่น เขียนชุดสรุปไปเลยดีกว่านะครับ เด่นนะครับ เท่ากับศูนย์ สอง สามนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือเด่น เจ็ด แปดแล้วก็เก้านะครับ ทีนี้เรามาดูเด่นก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ในชุดนี้เราจะเห็นว่า หนึ่งเราตัดออกนะครับหนึ่ง นะครับตัดออก ก็จะเหลือแปด เก้า ศูนย์ สองนะครับเหลือแปด เหลือเก้า เหลือศูนย์เหลือสองนะครับที่เป็นตัวเด่น นะครับ เดี๋ยวตัวเด่นอยู่ ก็จะเหลือแปด เก้า ศูนย์ สองนะครับ นี่เราก็ลองมาจับกันดูนะครับจับกันดู <coughs> ในชุดสรุป ของงวดที่จะถึงนี้ นะครับ เราจะใช้ชุดเด่นตัวนี้เป็นตัวต่ำนะครับเป็นตัวจับว่าเนี่ยนะครับ ชุดนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับ เอามาจับดูนะครับ ตัวที่หนึ่งที่เราต้องตัดออกก็คือเจ็ด สามเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ไม่มีสามนะครับตัวเด่นตัวนี้นะครับเจ็ด สามไม่ได้นะครับเจ็ด สามไม่ได้ตัดออกนะครับเจ็ด สามตัวหนึ่งแล้วนะ นี่เรามาดูจากเลขที่เป็นเลขแปดก่อนนะครับแปดอะไรได้ก็คือแปด นะครับแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ได้ไหมครับ ดูจากชุดนี้นะครับ แปด ศูนย์เห็นไหม ไม่มีนะครับไม่มีแปด ศูนย์ไม่มีแปดไม่มีศูนย์ดังนั้นแปด ศูนย์ก็ไม่ได้นะครับแปด ศูนย์ไม่ได้ แปด สองได้ไหมครับแปด สอง ดูจากตรงนี้นะครับตรงนี้แปดนี่แปดนี่สองเรามีนะครับแปด สองได้นะครับ ใส่นะครับแปด สอง สอง แปด ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แปด สอง สอง แปดนะครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับแปด สอง สอง แปด แปด สามได้ไหมครับ ดูจากข้างนี้นะครับแปด หนึ่งนะครับแปด สองอ่าตัวนี้มีสามนะครับดังนั้นแปด สามนะครับตัวที่สอง แปด สาม แปด สามนะครับ แล้วก็สาม แปด ตัวที่สองนะครับ ต่อไปเลขเก้านะครับเก้า เก้า ศูนย์ได้ไหมครับ เรามาดูในนี้เหมือนกันนะครับเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ในนี้ไม่มีเก้าไม่มีศูนย์นะครับเก้า ศูนย์ไม่ได้นะครับ ต่อไปเก้า สอง เก้า สองได้นะครับ เก้า สอง เก้า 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 สองโอเคเก้า สองได้ครับเก้า สองนะครับ เราก็ตั้งเก้า สอง สอง เก้าไว้ ครับ เดี๋ยวผมจะขยับกระดาษมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ขยับลงนะครับเก้า สอง สอง เก้า เก้า สองนะครับแล้วก็สอง เก้า ชุดนะครับ ต่อไป เก้า สามได้ไหมครับเราก็ดูจากในนี้อีกนะครับ เก้า เก้าครับเก้า สามมีสามอยู่นะครับเก้า สามได้ครับ เก้า สาม นะครับแล้วก็สาม เก้า ครับ ศูนย์ต่อไปเลขต่อไปนะครับเลขศูนย์ ศูนย์เจ็ดได้ไหมครับดูในนี้นะครับ ศูนย์ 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 เจ็ดได้นะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์ ต่อไปนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ได้ไหมครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ไม่ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปเลขสองนะครับเลขสอง สอง เจ็ดนะครับสอง เจ็ดได้ไหมครับมาดูในนี้ก่อน เจ็ด ตรงนี้ไม่มีเลขสองเห็นไหมครับสอง เจ็ด เจ็ด สองเราไม่มีนะครับ มีสี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ซึ่งไม่มีเจ็ด สอง สอง เจ็ดฉะนั้นเจ็ด สอง สอง เจ็ดไม่ได้นะครับ เจ็ด สอง สอง เจ็ดไม่ได้นะครับ สอง แปด แปด สองได้ไปแล้วสอง เก้า เก้า สองได้ไปแล้วฉะนั้นสรุปนะครับเลขชุดนี้ จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบชุดตรงนะครับแปดสิบ ก็คือสิบชุดตรงนะครับผมจะขีดเส้นเลยนะครับแปด ก็คือสิบชุดตรงนะครับสิบชุดตรง นี่คือสองตัวบนนะครับสองตัวบน เมื่อตะกี้ผมได้เกริ่นไว้แล้วว่า ชุดเด่นนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์ สาม เก้าผมจะคัดตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคัดที่มีศูนย์มีสามและมีเก้านะครับ ชุดไหนที่มีศูนย์มีสามมีเก้าผมจะคัดไว้นะครับ ศูนย์นะครับคือตัวนี้ สาม ตัวนี้ เก้าคือตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับสองแปดเริ่มอ่อนแล้วนะครับเริ่มสองแปดเราแต้มศูนย์เริ่มจะอ่อนนะครับแต้มศูนย์เราเริ่มจะอ่อนแล้วนะครับ เมื่อคัดจากชุดนี้นะครับ มันก็จะมีวิธีการคัดเลขให้ลงเหลืออีกนั่นก็คือแต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต้มสิบหน่วยกันนะครับ นี่คือแต้มสิบหน่วยบนนะครับ แต้มห้าดับนะครับดับแต้มห้าดับแต้มสองดับแต้มเก้าแต้มเจ็ดแต้มห้าแต้มศูนย์แล้วก็แต้มเจ็ดนะครับ แต้มห้าเรามีไหมครับ แต้มห้าเราไม่มีนะครับ ดับไปนะครับดับไปแต้มสองเห็นไหมครับแต้มสอง แต้มสองนะครับแต้มสองก็คืออะไรคือสามเก้า นะครับ แต้มสอง สามเก้าตัวนี้นะครับ เป็นแต้มดับนะครับผมจะเขียนไว้ว่าเป็นแต้มดับนะครับ ดับนะครับ ดับนะครับ ต่อไปแต้มเก้า นะครับแต้มเก้าเราไม่มีนะครับ ลำดับต่อไปแต้มเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดเราก็ไม่มีนะครับแต้มเจ็ดไม่มีอ๋อแต้มเจ็ดเรามีนะครับเห็นไหมครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเนี่ยแต้มเจ็ดดับสองสูตรนะครับ ฉะนั้นศูนย์เจ็ดเราก็ติดดับไว้นะครับ ติดดับไว้นะครับดับไว้ นะครับดับไว้นะครับ ดับไปสี่ชุดแล้วนะครับ ลำดับต่อไปแต้มศูนย์นะครับ แต้มศูนย์เห็นไหมครับแต้มศูนย์เราก็ติดดับอยู่อย่างนั้นเราตัดแต้มศูนย์ออกอีกตัวหนึ่ง นะครับก็คือติดดับไว้นะครับ ติดดับไว้ <coughs> เลขติดดับเนี่ยนะครับผมจะใช้วิธี ก็คือใช้ตัว ตัวนี้ขีดไว้เลยนะครับติดดับนะครับเขียนว่าติดดับไว้ก็คือขีดเลยนะครับติดดับไว้นะครับ นี่คือเลขที่ติดดับนะครับให้เข้าใจนะครับผมไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ว่าให้เป็นเลขติดดับ นะครับ เลขติดดับเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะนะครับ เลขติดดับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับเลขติดดับไปแล้วหกชุดนะครับ ฉะนั้นเลขที่เด่นอยู่ก็คือ แปดสามสามแปด สองเก้ากับเก้าสองนะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ สี่ชุดนี้คือชุดเด่นนะครับ ให้เข้าใจนะครับว่า เลขที่ผมตัดดับผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ แต่ขอให้มันเป็นตัวรองไว้นะครับ เลขก็จะเหลือแค่สี่ชุดเด่นนะครับ เหลือสี่ชุดเด่นนะครับ ทีนี้ ในกรณีแบบนี้ มันก็ ไม่ยากนะครับก็พอเหลือๆแค่นี้ต่อไปเราก็เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยเข้ามาใส่ หลักร้อยจริงๆนะครับวันนี้เนี่ย เอ่อหลักร้อยจริงๆนะครับวันนี้มันจะอยู่ที่ เจ็ดศูนย์หนึ่งสองห้าแปดเก้าสี่นะครับอ่าทีนี้เราต้องหาวิธีว่าจะต้องคัดกันยังไง แต่สำหรับผมเองนะครับผมใส่หลักร้อยเต็มนะครับหลักร้อยผมจะเขียนไว้เลยนะครับหลักร้อย นะครับหลักร้อยนะครับ ผมจะเขียนไว้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่หลักร้อยนะครับ ผมจะคัดเด่นไปที่ สี่ เก้า แปด หนึ่งนะครับ หลักร้อยนะครับตัวรอง สี่เก้าแปดหนึ่งตัวรองก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สองห้านะครับ ตัวรองนะครับ เจ็ด ศูนย์ สองแล้วก็ห้านะครับนี่คือตัวรองของหลักร้อยนะครับ ท่านใดที่ชอบหลักร้อยตัวไหนอยู่ก็เอาไปใช้ได้นะครับแต่สำหรับผมเองผมเล่นหมดนะครับ หลักร้อยนี่ผมจะใส่หมดเลยเพราะว่าเลขผมจะเหลือแค่ สี่ชุดเด่นเท่านั้นเองนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของผมจริงๆเนี่ย เลขที่มันควรจะเป็นได้มากที่สุดสำหรับงวดนี้นะครับ ก็คือผมกลัวอย่างเดียวนะครับผมกลัวมันจะเบิ้ลจะหามนะครับ ผมกลัวมันจะหามนะครับเลขวันนี้เนี่ย ใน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 สูตรของผมเองถ้าเกิดว่าผมจะชี้เป้าไปนะผมจะชี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ นะครับชี้ได้ตัวเดียวเท่านั้นเองนั่นก็คือแปด นะแปดสามแปดนะครับผมจะชี้เป้าไว้นะครับ แต่อย่าอย่ามาอย่ามาคิดว่ามันจะออกเหมือนที่ผมชี้นะครับเพราะว่า เลขมันมันอะไรก็ได้นะครับมันอาจจะออกก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ที่เด่นไว้เนี่ยสี่ชุดนะครับท่านก็เอาหลักร้อยนะใส่เข้าไปนะครับหลักร้อยทั้งหมดแปดตัวนะครับ ท่านก็ลองคิดดูว่าแปดสี่เท่าไหร่ นะครับ แปดหนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะครับสิบหกบวกสิบหกก็เป็นสามสิบสองชุดเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ลองดูนะครับลองดูแต่ผมชี้ไว้ผมชี้ไว้ตัวเดียวนะครับผมชี้ไว้ที่ตัวนี้นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ ผมจะชี้ไว้ที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ เออไม่รู้จะมาไหมนะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมชี้ไว้ที่ตัวนี้ ในความรู้สึกของผมเองผมว่าเลขมันต้องหามนะครับ เลขไม่น่าจะออกมาเป็นเลขเรียงแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นตัวหามนะครับ ผมจะชี้ไว้ที่เลขแปดนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะลงไว้ตัวเดียวชุดเดียวนะครับก็คือ แปดนะครับ แล้วก็สาม นะครับ แล้วก็แปด ชุดเดียวนะครับ ผมจะชี้ไว้แค่ชุดเดียวเท่านั้น จะมาหรือไม่นั้นผมไม่รู้นะครับ สำหรับ เลขที่น่าจะเป็นไปได้สูงสุดสำหรับงวดนี้ ก็คือชุดนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมว่ามีโอกาสน่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ สำหรับ แปดสามแปด นะครับ ส่วนตัวรอง รองลงมานะครับ ผมก็จะชี้ไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวรองก็คือ หนึ่งสามแปด นะครับ จะมาไหม หนึ่งสามแปด นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกันนะครับ ตัวกันไว้ เข้าใจตามนี้นะครับ ผมจะกันไว้ก็หนึ่งสามแปดอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ สองตัวบนตรงนะครับ แล้วก็สามตัว นะครับสำหรับงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบสี่ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ผมก็จะได้ทำการสรุปคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นอกนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับ ขอให้ท่านเป็นผู้โชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับว่า <coughs> เลขที่ผมบอกดับไว้เนี่ย นะครับ หกชุดเนี่ย อย่าไปตัดทิ้งนะครับ ถือว่าเป็นตัวลงทุนที่อ่อนไว้ ลงทุนน้อยหน่อยนะครับ แต่เลขที่ผมชี้เป้าให้ก็คือตัวนี้นะครับ สองชุดนี้นะครับสำหรับสามตัวบนตรงนะครับ ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ